สวัสดีครับในคลิปนี้จะมาแนะนำโน้ต Horn 1นะครับ บทเพลง Lanna Concert March ของอาจารย์ลุงนะครับอาจารย์ลุงนะครับ ก็เป็นบทเพลงมาร์ชเพลงเร็วเป็นบทเพลงบังคับในศิลปะหัตถกรรมนะครับ ในหนึ่งบทเพลงที่เป็นเพลงเร็วแล้วก็ แนวเหนือเหนือหน่อยนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นด้วย intro จะเป็น fanfare 2รอบนะครับ intro จะเป็น fanfare 2รอบ1 2 1ปะดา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 ปามหยุด1ซอนเลฟาเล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 หยุด1ทีมีเลนะครับ หยุด1หยุด1เป่าให้มันลื่นนิดนึงไม่ต้องสั้นมากนะครับเป่าให้มันเต็ม ลองดูกับเพลงนะครับ ไม่รู้จะเป่าทันหรือเปล่าขึ้นไม่พร้อมกัน1 2 2 2 3 2 4 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ก็16นะครับแล้วจะมาเป่าฟันแฟร์อีกรอบหนึ่ง ฟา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  หยุด1 2 1 1มีฟาซอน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  หยุด1ซอนเล นะครับซอนเลนะครับ เดี๋ยวลองดูจะเข้าทันไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะรอเป่า25เลยนะครับรอเป่า ห้องที่25 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15หยุด1 2 ตรงห้องที่ 33 นะครับ ตรงห้องที่ 33 mellophone นี้ horn เนี่ยครับจะเป็นโน้ตเมโลดี้นะครับ เป็นโน้ตเมโลดี้ เราก็ควรจะเป่าให้ สว่างนิดนึง เป่าให้มันสว่างนิดนึงครับ ฟาซอนลาโด ฟาเลโดลาโดซอนฟาเลฟาซอนลาซอนลาโดเลโด นะครับ แล้วก็จะไปเข้าที่ 44 เลยนะครับ ในบทเพลงนี้ที่ผมนี่เปิดเนี่ยจะช้ากว่าจังหวะจริงเยอะมากนะครับ จังหวะจริงนี่เร็วมาก เร็วมากๆนะครับ แล้วคราวนี้จะ ฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ มันอธิบายเร็วเป่าเร็วเกินไปนะครับ เราจะไปต่อที่ห้อง 44 นะครับ ห้อง 44 หยุด 29 ห้องก็นับอยู่ไปเลยครับ 1 2 2 2 3 2 4 2 แล้ว mellophone horn นี่จะเข้าห้องที่ 74 ท่อนนี้เนี่ยเป็นท่อน low brass นะครับ horn นี่ถือว่าเป็นตัวเติม ไม่ได้เป็นตัวเด่นนะครับ Horn ไม่ได้เป็นเมโลดี้หลักนะครับ เดี๋ยวเรา รอเข้า 74 เลยนะครับ ไม่รู้จะขึ้นถูกไหมครับ ไม่ได้นับห้องครับ ขอโทษด้วย น่าจะเป็นท่อนต่อไปจากนี้นะครับ 74 นะครับ 1 2 2 2 3 2 4 2จนถึง8นะครับเราจะไปห้องที่ เท่าไหร่ก่อน106 5 4 3 2 1ห้องที่98นะครับ ห้องที่98นะครับ เพราะครับลาโดเร ลาทีเรโดเรโดทีโดโดทีลาซอ ซอลา ทีโดมีฟาซอนมี ก็จะไปเข้าห้องที่106 107 108 109 110 111 112จนถึง112เปลี่ยนคีย์นะครับ คือนิ่มนวลนะครับนิ่มนวล ห้องที่106 5 4 3 2 198นะครับ98นะครับ เดี๋ยวเราลองเป่า ดูนะครับ89 90หยุด1 2 3 4 5 6 7 8หยุด1 2 3 116 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 1 2 1 2 1 2 ท่อนเมื่อกี้เป็นท่อนรับนะครับ Horn จะรับมาแบบนิ่มๆเลยลอยไกลๆเลยความดังนี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับวงแล้วก็อาจารย์ conductor นะครับอาจารย์ conductor นะครับ เป็นคนปรับนะครับห้องที่139นะครับ139เป็น horn 1นะครับเขาเขียนเลข1หยุด แล้วก็1 2 2 2เลเลโด หยุด แล้วก็หยุด2ห้องมีฟาซอนฟามี1 2 2 2 162โน้ตตัวนี้เนี่ยเราจะเป็นตัวรับนะครับโดมีฟาโดเรมีฟาให้มันรู้สึกประมาณนี้โดมีฟาโดเรมีฟา สบายสบายสั้นกว่านี้ก็น่าจะเหมาะครับ1 2แล้วเราก็จะหยุด26ห้องนะครับเดี๋ยวเราฟังต่อดูครับ นี่ครับ1 6 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26ก็ที่เป่าไปเมื่อกี้นี้ก็ ออกจะเป็นตัวรับนะครับตัวรับนะครับมีหลายเครื่อง ความดังความสั้นก็แล้วแต่ว่า ทรัมเป็ตจะสั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทรัมเป็ตจะสั้นมากน้อยแค่ไหน194 193 192 192นะครับ1ดันดัน โมโนลีดช้าลงนะครับพอดาดาดา แล้วก็กลับเข้าไปที่211ในความเร็วเดิมซอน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 ลา ลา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 โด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 ที ปามปามนะครับ หยุด1 2 3 4จบก่อนครับขอโทษครับจบก่อน โน้ตจบ2 2 4นะครับโน้ตจบ2 2 4เป็นโน้ตตัวรับ1ปาม1ปาม1ปาม1ปาดี ดี จบ major Horn เป่าเสียงลาน่าจะเป็นเสียงที่ สำคัญมากๆนะครับเป็นเสียงที่สำคัญมากๆ1 1 1 1ก็ ความเร็วจะเร็วกว่านี้นะครับมันจะไม่ลากเยอะนะครับเดี๋ยวลองดูใหม่ก็ได้ครับตรงหลังฟันแฟร์1 2 3 4ตัวลาก็เมื่อกี้นี้ตัวลาที่ผมเป่าเมื่อกี้นี้ก็จะ เพี้ยนสูงไปนิดนะครับเพี้ยนสูงไปนิด นะครับก็ จบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอให้พยายามซ้อมช้าๆนะครับ ยิ่งช้ายิ่งดีพอมันเร็วๆไปแล้วเราก็จะคล่องเอง โน้ตหยุดก็คือว่าเป็นโน้ตอย่างหนึ่ง ท่อนวรรคแล้วก็ฟังเพื่อน ฟังผู้ปรับนะครับขอบคุณครับ